พ่อไม่อยากเอาไฟเช็คไป
แม่ว่ามันไม่มีทางลมเข้ามันจะไฟมอดเอา
เออ
วางกับพื้นเหรอถ่าน
วางกับพื้น
ถ่านต้องยกสูงขึ้น
สวัสดีครับ
ค่ะต้องยกสูงขึ้น
พื้นน้ำอย่าเอานี่ไปเขี่ยนะจ๊ะกำลังจะก่อไฟ ทำปลาเผาซะหน่อยนึงพื้นน้ำจะทำให้ไฟติดได้ไหมเนาะ
ฮะ
ทำให้ไฟติดได้ไหมเนาะ ไม่มั่นใจมาเดี๋ยวคุณพ่อช่วย
ได้
นะ ขยับไหมเดี๋ยวคุณพ่อเป่าไฟก่อน ไม่งั้นมันจะเหม็นเยอะมากเหม็นเยอะเกินไป มันควันมากเลยไม่ดีนะ
เอ็มสองจุดห้า ไฟ พ่อตอนนี้อากาศขุ่น
พี เอ็ม สองจุดห้านะ ช่วยกันเนี่ย
ตอนตอนแรกอะมีคนดูหนึ่งคนตอนนี้มีคนดูศูนย์คน
ไม่เป็นไรหนูเอาถ้วยนี้ไปเก็บให้หน่อยได้ไหมล่ะ
โอเค
เก็บในบ้านกับที่ชู่
พ่อพ่อใส่น้ำมันด้วยเหรอ ตอนนี้มีคนดูหนึ่งคน
ไป จะทำปลาเผาเขาไม่ได้ง่ายเท่าไหร่เลยนะ <laughs> เพราะอุปกรณ์เรามีไม่พอไง ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่เราจะต้องให้เกิดปลาเผาให้ได้ <laughs>
เดี๋ยวหนูขอพ่อเดี๋ยวหนูเอาไอ้ตัวนี้ไปคืนที่แม่ก่อนนะ
อ้าวได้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 เอาไปกินที่แม่ก่อนไป
ตอนนี้มีคนดูคนเดียว
เป็นไร นี่ไง ต้องเผาไฟเพิ่ม ทำให้ถ่านมันติดถ้าถ่านติดแล้วมันก็จะ work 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 ตอนนี้มันมีควันอยู่ ต้องจัดการเรื่องควันไปก่อน ถ้าไม่มีควันแล้วก็ สบาย นี่ เพิ่มไฟเข้าไป
ก่อไฟทำไมอ่ะ
เพิ่มลม การที่มีไฟไฟจะติดได้มีองค์ประกอบสามอย่าง มีความร้อนมีเชื้อเพลิง และก็อากาศ ไม่ใช่ความร้อนมันจะ
พ่อก่อไฟทำไม
กำลังไฟ จะทำปลาเผาไง
นี่ปลาเผาไม่มาเหรอ
ไม่มา ก็เลยต้องเป็นร้านปลาเผาเองไง
โอ้
<laughs> จะอาบน้ำแล้วเหรอ
อ่ะฮะ
เยี่ยม คุณน้ำมาเอาอันนี้ไปคืนพี่เมฆ
อ่ะฮะ มันไม่ใช่ผัก
เฮ้ยอันนั้นมันติดไฟแล้วน่ะ
คุณดินอย่าไปคุณดินอย่าไปหาบ้านคุณดินอย่าไป ตอนนี้นะอย่าไปบ้านพี่แม่ตอนนี้นะเพราะว่าเพราะว่าเขาอะเปิดประตูแล้วหมาเขาก็อยู่ข้างนอก
เอาเหรอ
เขาผูกเชือกแล้วเขาปล่อยให้หมาแบบแบบอยู่หน้าบ้านอะ
หมายถึงบ้านพี่เมฆนะ
ใช่ถ้าไม่ก็หมาคอสอะหมาคอสเอาไปคืนแล้ว
เหรอ
แบบแบบตอนที่มันมานำแบบกลัวสุดๆอะ
เธอก็โม้ถ้าจะจริงๆเลย
แล้วมันทำไงต่อ
เห่า
ฮะ
เห่าเห่า
เห่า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 
ไม่ได้ยินเลย มันเห่า
อ่ะกลับมา ต่อของเรา
นี่ค่ะ
นี่ มันไม่มันไม่มีถ่านเราก็ต้องทำมีถ่านเอง มันไม่มีไฟเราก็ทำให้มีไฟเอง แบบนี้ไง
พ่อขอจระเข้หน่อย
จระเข้
พ่อขอจระเข้หน่อย
ไม่มีหรอก
อยู่ไหนอะจระเข้ ไม่เห็นมีเลย
จระเข้
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ คุณพ่อจะเติมถ่านเข้าไปอีก
เดี๋ยวเติมให้
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใช้มือก็ได้
มือทำไปเลยมันดำไม่เป็นไร
โอ้โหวันนี้พ่อกลายเป็นร้านปลาเผา
เออ แล้วคุณพ่อก็จะ เออเธอก็หยิบใส่แบบนี้เลยอ่ะนี่อ่ะจระเข้ คุณพ่อจะอ้ามันค่อยล้างก็ได้โอ้ย นะ นี่ไง เอาอุ้ย <laughs> เธอเล่นอย่างนี้เหรอ เอามาทาหน้าคุณพ่อเลยนะ
ไปแกล้งคุณแม่ ไปแกล้งคุณแม่
แกล้งยังไง
ทำให้มือดำๆหน่อย
นะ
ทำให้มือดำๆเดี๋ยว
ควันเยอะไปแล้ว
ไปกันแล้ว
รีบเผาก่อน เหม็นคนอื่น เหม็นคนอื่นเกินไป
แม่
ทำร้านเอง ทำให้ไฟติดไม่ได้นะมันก็เรียนลูกเสือมา ไม่มีประโยชน์เลยนะ ก่อไฟไม่ได้ไม่ได้กินอะไรเลยนะ <laughs> อีกนิดนึง ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอา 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 มาแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปล้าง ค่อยไปล้าง
อาบน้ำหรือยัง
อันนี้หนูไม่แกล้งคุณแม่สำเร็จแล้วแต่ว่าคุณแม่รู้ทันก่อน
เหรอ เหรอ
อือฮะ แบบหน้าพ่อดำ
หน้าพ่อดำแล้วเสื้อเธอดำแล้วเธอไปทาเสื้อตัวเองได้เหรอ
ไม่ ไหนไม่ดำ เมื่อกี้คุณแม่มองด้วย
มองอะไร
มองหนู
เธอเอาโทรศัพท์เธอให้พ่อหน่อย
ทำไม
เดี๋ยว
โอเค
ไปหยิบมาหน่อยเดี๋ยว ขอยืมหน่อย
โอเคนี่
นี่ไง ทำเองอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย
มาเว
ติดไฟแล้วติดไฟแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยยักษ์ ยักษ์ สักพักมันก็น่าจะดีขึ้น คุณแม่พร้อมยัง อ่ะ ห้านาทีผ่านไป ดีขึ้นหรือยังโอ้ไฟกำลังติดเยอะเลย
พ่อ
ครับ
ถังมันเป็นแบบเนี้ย
อะไรอ่ะ
คุณพ่อซื้ออะไรมาเนี่ย
ซื้ออะไร
ไอ้สีชมพูเนี่ย
คืออะไรสีชมพูคืออะไรมาดูสิ
ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย
มันโดนโทรศัพท์พ่อปะไม่ได้ซื้อ ก็เธอไปวัดเราจะได้รางวัลมาไง
ไปวัดได้รางวัลมา
จับฉลากไง อ่ะได้แล้วกอปลา อุ๊ย อ่ะไม่ร้อน อ๋อ โอ้ย ไม่ง่ายนะ ว่าจะได้กิน เอาเรื่องอยู่ ฮะ อุ้ยโดนโทรศัพท์หรือเปล่า <laughs>
พ่อให้หนูทำบ้างสิ
พ่อจะเททั้งหมดเลย
โอเค
พ่อจะเทลงไปทั้งหมดเลยแล้วก็เผาทีเดียวเลย
ทำไม
นี่ก็อยู่ที่ว่าคุณแม่จะมามา เผาแล้วโอ้จริงๆแค่นี้ก็พอแล้วนะ แค่นี้ก็พอนะ อุ้ย เธอไปตามปลามาได้แล้ว
มาม่าป้ามาม่าป้า
มากันได้แล้ว อู้ฮี ไม่ง่ายไม่ง่ายเลย อืม รอปลาก่อนฮะได้ไหม
แม่แม่ยังไม่หมักเกลือ
อ้าว ถ่านมันจะอันนี้ก่อนนะไฟมันจะอ่อนกันรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะ รอก่อน